บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาหาอยู่หากินคือเก่านะครับผมคือเดิมเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับผม ใส่บ่วงหนูนะครับผมหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมผมก็ลองมาใส่เบิ้งลองมาหา เอ่อหนูดักหนูเบิ้งนะครับผม จะใช้บ่วงครับจะบ่วงบ่วงลวดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมา ชมโอ้ เอฟ ซี ดู ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอฟ ซี ดูนะครับผม โอ้โห ว้าย อยู่หรือไปสินี่ ดูดูครับ หนูยักษ์ไอ้ที่นี่ แต่แล้ว แต่ไหนไปเลยผมว่าเนี่ย โอ้ดู เอฟ ซี อ๋อพวกน้องหูใหญ่แต่ละ ใช่ดูหนูดูแมวดูยักษ์นะฮะ แต่น่าจะไม่อยู่ เอฟ ซี นะดูทางแล้ว ดูทางเข้ามันไม่ค่อยสะอาดอะไรแล้วมันมันมีฝุ่นมีฝุ่นแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดูนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเลาะนำอ่าคอนเทนเนอร์นี่นะครับผม เอฟ ซี ใหญ่น่าจะยังบุไปไกลผมว่านะครับผม ตั้งแต่เกี่ยวเข่ามากยังตั้งแต่บริษัทโดนครับบริษัทโดนแล้วก็ลองเบิ้ง ว่าหนูมันสิอยู่อยู่บ่หรือว่าจังไง ต้องเช็คบุทางก่อนนะครับผม เอฟ ซี ทางเป็นแปลนทางเป็นเลือดเติดเอาเลย อืม ยังยังบ่เห็น เอฟ ซี อยู่ไหมเว้ย มีเบียวมีเบียวมีเบียวมันทางหนู เอฟ ซี เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยยาเพิ่งล้มใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยยาเพิ่งล้มวิ่งผ่านเลยใช่เอา นะครับผมหนูเพิ่งผ่านนะสิ มานะครับผม เราอย่าลีลา อืม มา เอฟ ซี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี บ่วงกันยุ่งยุ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่หญ้าเพิ่งลมเขียวนะหญ้าหนูเล่นมาใหม่ๆ นี่อาจเป็นหนูน้อยครับมันเป็นหนูใหญ่ครับนี่ โอ้บ่วงก็ กดโคโลกเลียอยู่พี่น้อง หาอยู่หากินนะครับผม อ่าเป็นการกำจัดศัตรูพืชในหน้าเขาน้ำนะครับ รวมไปถึงการหาอยู่หากินเป็นวิถีชีวิตนะครับ เอฟ ซี นะ ถ้าที่โลกสวยก็กดผ่านนะครับผม นี่นะครับ ปอกกระถาครับเพียมมันอ่า ในกระถาด้วย เอฟ ซี นะทำไมมีกระถาไม่ได้ จุดจุดจุดอืม มาดูเพื่อความเพลิดเพลินนี่ ดูเพื่อความบันเทิงกันแล้วกัน ผมจะดูให้เป็นเป็นเป็นผมรู้เป็นสาระอะไรหรอก ดูเพื่อความบันเทิง นะครับผม อันนี้มีทางลงให้ ทางหนู เออยังอยู่นี่หว่า ยังอยู่ เอฟ ซี นะ วิ่งมานี่มานี่ข้ามมานี่ อืมนี่ใช้เลยนี่ ใช้เลย คือเธอแน่นอนนี่โอ้ เอฟ ซี นี่ครับไม่ไหมครับถ้าไม่ไหม นี่ครับหอยหนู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 เจาะหนูขุด นี่ครับทางโป่งจะเป่ง หมายเด็ด เอฟ ซี วันนี้ นี่ ย้ายตรงนี้ดีกว่า เอฟ ซี ใส่ข้างหน้าดีกว่า มาเอาตรงนี้ดีกว่าครับ เอฟ ซี ตรงเลยจะได้กับรอดแต่ยังมือนะ จะได้กับมีสิทธิ์ ติด สูง เอฟ ซี เอาไปครับผม มาแล้ว เอฟ ซี อยู่นี่นี่เองครับผมอยู่นี่นี่เองนะครับผม เอฟ ซี นะ มาใส่จะใส่ใกล้รูมาก เอฟ ซี ไม่ดี ใส่ห่างรูหน่อยนะครับผม โอ้หนูอยู่นี่นี่เอง งานนี้งานนี้งานเข้าแล้ว มา มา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  ของแท้ เอฟ ซี หนูย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ของแท้ของแท้ โอ้ ดูรอย ผมดู เสร็จดินรอดแน่ พุกพุกนี่หนูใหญ่ครับหนูใหญ่นี่หนูใหญ่ โอ้โห เอฟ ซี มีลุ้นมีลุ้น เออ เออมันสวยหมดจริงนะ ทางนู้นสวยหมดเลย นี่ บ่วงกันยุ่งๆนะครับ หนู หาเป็นระเติดเลยทีนะ มันใจว่าอยู่ครับนี่ชั่ว อยู่ชั่ว อยู่ชัวอยู่ชัว เพียมหาย เพียมหาย นี่เรา นี่เรานี่เรา บุกเก่าเนี่ยมันขาดเลยมันบรอด รอดหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นหนูพุกเนี่ยหนูใหญ่นะ ดูทางเป็นหนูใหญ่นะครับดูตาทางแล้ว ดูคนหอยมากิน เอฟ ซี โอ้โห ยอดเลย อืม สวยงามมาก เอฟ ซี ดูรูนะครับผมนี่ หนูอยู่ชัวร์นี่ ครับผมรูยักษ์เลยนะครับผม โอ้โห เอฟ ซี มั่นใจเลยแบบนี้นะครับผม รับรองว่า โอกาสพลาดน้อย เอฟ ซี แต่หาโอกาสพลาดยากแบบนี้ นะครับผม บ่วงมือกับ จะไม่แข็งแรงว่ะ แต่แล้วบ่วง ถ้าโดนหนูเนี่ยบ่วงขาดเนี่ยโอ้ เอฟ ซี มันเสียความรู้สึกนะครับผม เอฟ ซี มันไม่ใช่เสียดายมันเสียความรู้สึก อีกเลย เอฟ ซี ดูรูมัน รูใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี เอา ใหม่ๆนะ เอฟ ซี เห็นยังครับ เอฟ ซี ใหม่ๆเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง แบบนี้ดีกว่าผม ไปทางออกดีกว่า ออกมาอย่างนี้ บ่วงยุงหมดเลยสิ บ่วงยุ่งเหยิงหมดเลย อืม ดูอะไรไปอะไรคนนี้ หนูอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี เพียบเลยครับผม ทางหนูเพียบเลย โอ้โห นี่ก็ใช่นี่ โอ้บ่วงผมยุ่งแล้ว อืม ยุงไม่ปี นี่ติดใช่ทางออกหนู โอ้ยหนูเพียบเลย หนูใส่ไงนี่ ทางสวยๆทั้งนั้นเลย บ่วงก็จะหมดแล้วคันนี้ เอ้ย ใส่ห่างๆดีกว่าห่างจากที่อยู่มันดีกว่า ตัวนี้ทีนะ อย่าใส่ไกลเกิน โอเคนะผมเดี๋ยว มือเสาหรือตอนแรกมายามกันนะผมครับรอครับสวัสดีครับ